โอ้ย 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 เล็บนั่นนะ หนอน เบิ่ง เบิ่ง สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล โอ้ย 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 ไปเลย พอแล้ว พอแล้ว อ้ายใส่กางเกงขาสั้น ไป เล็บยาวนั่นนะ เบิ่ง โอ้ย หนุนเอ้ย หนุน หนุนนิน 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 ไป ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ย เจ็บขาเด้ เบิ่ง ดีใจแฮงหลาย เบิ่ง อ้ายสิเอาน้องออกนี่ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย นนเอ้ย เบิ่ง อ้ายสิเอาน้องไปเบิ่ง อ้ายสิเอาเด็กน้อยมาป่วนนี่เบิ่ง เดี๋ยวนะ โอ้ย ใครร้องหาเนาะ ฮะ เว้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 หัวขาด หัวขาด โอ้ย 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 อีหน่า โอ้ย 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 โทรศัพท์จะหล่น โอ้ย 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 เบิ่ง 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 โอ้ย โอ้ย แล้ว โอ้ย โอ้ย มันสิได้ถ่ายบ่ในคลิปเนี่ย ฮะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นจะขึ้นตัก มา โอ้ย น้ำพรเอ้ย อีหน่า อ้วน อ้วนเติม อ้วนเอ้ย เอ้ย ดู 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 เบิ่ง อ้ายสิเอายาให้ปุกปุ้ยกินนี่เด้อ มันก็บ่ได้ไปจักเทื่อแล้ว น้ำพร อีหน่า ฮะ มานะ เอา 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 เฮ้ย หัวเจอ โอ้ย กะนอน เฮ็ดน้อยหยังแบบนะ นะ นะ อ้ายสิให้เพิ่น โอ้ย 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 เท่หล่อแท้บัดนี้ อีหล่า โอ้ย โอ้ย ลิง ลิง โอ้ย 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 ลิง ลิง อันนี้ โอ้ย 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 รักที่สุดเลย อันนี้รักที่สุดเลย เอายิ้มสวย อ่ะ ยิ้มสวยก่อน ไปแล้ว ยิ้มสวยก่อน เร็ว โอ้ย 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 อีหยังละบาดนี่ ฮะ <laughs> ฮะ นะ เฮ้ย โอ้ย นะ เดี๋ยว <laughs> ตัวก่อวอด ว้าย ช้างน้อย ช้างน้อยบัดนี้ ฮะ โอ้ย เฮ้ย ช้างน้อย ช้างน้อย นอนกับไผเมื่อคืนนี่ฮะ นอนกับพ่อโนเหรอ ฮะ โอ้ย โอ้ย ช้างน้อยนอนกับพ่อโน หวงอีหยังอันนั้นน่ะ ขยะ เอามา อ้ายสิไปถิ่ม เร็วๆ เอามานี่ หัว บ่ให้ เอ้ย โอ้ย หยังอีหล่า ฮะ คิดฮอดอ้ายบ่ เอ้ย เอ้ย คิดฮอดอ้ายแล้วติ สาวน้อยนี่วะ บ่แม่นน้อยแล้ว อันนี้ใหญ่ เอ้ย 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 รู้ความ <laughs> นี่นะ ถุง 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 อย่าทำน้อง <laughs> บ่ให้ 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 <laughs> อีหล่าหวงไปหยัง มันเป็นถุง มันเป็นขยะ จะเอาไปถิ่ม <laughs> อ้ายบ่ได้เอาไป โอ้ย อ้ายแกล้งซื่อๆ อ้ายแกล้งซื่อๆ นี่ แกล้งลิงน้อยๆ นี่ ลิงน้อยนี่บ่ โอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย อีหล่ายืนแล้ว โอ้ย อีหล่ายืนได้แล้ว โอ้ย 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 หายไวๆ เด้อ แล้วมาเล่นกับอ้ายเด้อ โอ้ย หูนี่ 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 คันแข้ว เอาขึ้นไปหยังถุงนั่นนะ ฮะ อยู่ไว้หยัง ฮะ เอามานี่ เอา เอา ห่วงนะฮะ เอา โอ้ย ถุงขนม <laughs> ขนมหมดแล้ว ขนมหมดแล้ว เดี๋ยวอ้ายถามแม่นาให้ เอาไว้ไสขนมน่ะ หวงยันถุง แซ่บปานนั้นบ่ หึ ไว้ละ โอ้ย เนี่ย นี่จุ๋ยจังเลยอันนี้ ยิ้มสวย ยิ้มสวยก่อน ยิ้มสวยก่อนนะ ยิ้มสวยก่อนเนี่ย ยิ้มสวย เอ้ย ยิ้มสวย เอ้ย อ้ายบ่ได้เอาหยังมานั่นน่ะ พู้นน่ะ ของเพิ่นน่ะ เอ้ย โอ้ย โอ้ย อ่ะ มา เอ้ย เจ้าเนี่ย อันนี้หัวขอ อันนี้นะ <laughs> บ่แม่นเจ้าเนี่ย อันนี้หัวขอ อันนี้ โอ้ย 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 เบิด เบิด โอ้ย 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 มันจะได้ถ่ายบ่คลิปนะบัดนี้ ฮะ มันจะได้ถ่ายบ่ โอ้ย โอ้ย <laughs> ตาลายหมดแล้ว FC ลุงๆ ป้าๆ นี่เห็นบ่ ปีนซ้ายปีนขวา ไอ้เสียงเก่งขาสั้น ห้ามกระโดดใส่กันเด้อ ใครมาก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะ นะ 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 นะ